สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชม มาเก็บผลมะนาวโห่กันนะคะ แบบไหนที่กินอร่อย แบบไหนที่กินสุกคาต้นเรามาดูกันค่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักต้นมะนาวโห่แล้วนะคะ เป็นไม้ที่มีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็สามารถนำไปแปรรูปต่างๆได้มากมาย ว้าว เสียงนกร้องนะคะ นี่ส่วนผลแบบนี้นะคะก็คือยังมีความอ่อนอยู่ แต่เราก็สามารถนำไปดองได้นะคะ ส่วนผลที่อร่อยสุดๆเวลาเรากินนะคะ เราก็จะเอาผลค่อนข้างที่จะแก่ เดี๋ยวเรามาดูหาผลแก่กันค่ะ นี่นะคะ ผลแก่ก็คือจะมีสีนี้ สีแบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปกินได้เลย โดยที่ทำพริกเกลือนะคะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวอมหวาน แต่ถ้าถามว่าผลขนาดนี้เราสามารถรับประทานได้ไหมก็ได้ แต่ว่ารสชาติของเขาก็จะเปรี้ยวนะคะ แล้วยางก็จะเยอะ สู้ผลสุกไม่ได้นะคะ ผลสุกของเขาก็จะอร่อยมากๆ นี่นะคะ ก็คือผลสุก ผลสุกนี้ทำอะไรได้บ้าง เราก็สามารถจะนำไปทำคั้นเป็นน้ำนะคะสำหรับดื่ม แล้วก็นำนะคะ เม็ดไปเพาะ นี่นะคะ เม็ดของเขาจะแบบสีแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อย คือเวลาเราเห็นผลสุกนะคะ ดำปีคาต้นนี่ก็คือสามารถเด็ดมากินได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผลแดงๆแบบนี้เราก็ต้องไปผ่าเอาเม็ดออกนะคะ เราก็ถึงสามารถจะนำมากินได้ เพราะว่ายางของเขาจะเยอะนะคะ แต่ถ้าผลสุกยางถึงจะเราจะเด็ดติดนะคะ แต่ว่าก็ยัง สามารถรับประทานได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวยางกัดปากนะคะ นี่ ก็ลองนำไปกินกันดูนะคะ